ครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พี่น้องแฟนๆ เซียนนกนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่จ้วดนะครับ สิพาพี่น้องนะครับ สิพาพี่น้องเซียนนกนะครับ คนที่มีใจรักนะครับ ในการเล่นนกนะครับ นกขุม นกทา นกเขานะครับ นกทุกอย่างนะครับ ที่พี่น้องมักนะครับ มื้อนี้ครับพ่อใหญ่จ้วดสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ วิธีการเฮ็ดซิงนะครับ หรือว่าคืนนะครับ หรือว่าซิงจันเจ้านะครับ จันเจ้านะครับ หรือว่าจอหนังนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่าขั้นตอนเขาเฮ็ดนะครับ เป็นแบบใดนะครับ ซิงนกทาหรือว่าซิงนกขุมนะครับ อันดับแรกพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องต้องตัดเหล็กนะครับ เหล็กนี่ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัดเหล็กครับ ความยาวประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้ว ก็แล้วแต่พี่น้องมักนะครับ อันดับแรกครับ ตัดนะครับ ตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ดัดเหล็กพี่น้อง นี่ครับ ดัดเหล็กนะครับ พี่น้องฝีมืองามๆ นะครับ เฮ็ดนะครับ ให้งามนะครับ ก็พ่อใหญ่จ้วดนะก็ได้ครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ สิมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คร่าวๆ นะครับ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง นี่ครับ เหล็กนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จอหนังนะครับ นี่รอยเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ นกขุมนะครับ นกขุมนะครับ นี่พี่น้องตัดนะครับ ให้พี่น้องตัดนะครับ ประมาณนะครับ 80 เซนนะครับ นี่ครับ 80 เซนเด้อพี่น้องเด้อ มาแบ่งนะครับ แบ่งเคิ่งนะครับ ข้างละ 40 ครับพี่น้อง มาแบ่งเคิ่งนะครับ ด้านนี้ 40 พี่น้องครับ ด้านนี้ 40 นะครับ ด้านนี้ก็ 40 นะครับ ด้านข้างก็ 40 พี่น้อง รวมกันแล้ว 120 นะครับ 40 เซนนะครับพี่น้อง 40 เซนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็มาตัดเหล็กนะครับ เชื่อมครับพี่น้อง เชื่อมนะครับ นี่ครับ เชื่อม นี่ครับ เชื่อมนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แนวดักนกขุมพี่น้องนี่นะครับ แนวดักนกขุมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <coughs> พี่น้องมัก 30 เซนหรือ 40 เซนนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ มักใหญ่มักน้อยนะครับ แล้วทีนี้เขาตัดแล้วนะครับ เขาก็มาเว็ดนะครับ มางอนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ 40 40 40 เซนพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิมักน้อยมักใหญ่ 30 เซนก็ได้ครับ 25 เซนก็ได้ แล้วแต่พี่น้องนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ แล้วก็มานี่ครับพี่น้อง หลังจากนะครับ นี่ไม้พี่น้อง เบิ่งไม้ครับ นี่ครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ ประกอบแล้วนะครับ นี่ครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรู เจาะรูนะครับ ดูนะครับนี่ พี่น้องครับ เจาะรูนะครับ นี่ครับ หลังจากเป็นแนวนี้แล้วนะครับ ประกอบแล้วครับ เป็นแนวนี้ครับพี่น้อง ซิงนกขุ่มนกทานะครับ ทำแบบเดียวกันนะครับ นกทานี่ ตัดเหล็ก 150 นะครับ เมตร 50 เซนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัดเหล็กครับ เฮามาหักเคิ่งนะครับ เรามาดัดนะครับ ให้ได้ข้างละ 50 นะครับ ตัดเหล็ก 150 นะครับ นกกระทาเด้อพี่น้องเด้อ นกทาครับ นกทา 150 นะครับ ก็มาแบ่งครึ่งนะครับ 50 50 50 ครับ ก็เฮ็ดคือกันกับนกขุ่มเด้อพี่น้องนะครับ เฮ็ดคือกันกับนกขุ่มเลยนะครับ เสียงลูกหลานอาจสิหลายแน่ครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ เลี้ยงหลานเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับ การประกอบพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้อง ประกอบครับ นี่ครับ การประกอบนะครับ มันจะเป็นแนวนี้พี่น้อง ประกอบนะครับ นี่ครับ ประกอบแล้วนะครับ เบิ่งเชือกพี่น้อง นี่แหละครับ เชือกนะครับ นี่ครับ เชือกนะครับ นี่ครับ ประกอบแล้วมันจะเป็นแนวนี้ครับ หน้าตาครับพี่น้อง พี่น้องเซียนนกสิฮู้ครับ ว่ามันเป็นแนวใดนะครับ อันนี้พ่อใหญ่จ้วดมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ คร่าวๆ คร่าวๆ นะครับ ผู้มักในเกมกีฬานะครับ ในการต่อนกพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ โฉมหน้านะครับ ซิงนกขุ่มนกทานะครับ เขาเรียกจอหนังหรือว่าจันเจานะครับ คุณภาพการติดนะครับ พ่อใหญ่จ้วดบอกเลยว่านะครับ ดีกว่าซิงทั่วไปนะครับ ดีกว่าซิงคันเด้อพี่น้องนะครับ คำว่าจันเจานี่ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ หลังจากเฮาเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาก็สานเด้อพี่น้องเด้อ นี่สานซิงใส่นี่ครับ นกทาเด้อพี่น้องนะครับ ความกว้างนะครับ 9 ตานะครับ ความยาว 7 ตาเคิ่ง 6 ตาเคิ่งก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วแต่พี่น้องมักตาห่างตาถี่นะครับ เซียนนกสิฮู้เองนะครับ อันนี้นกเขานะครับ สานก็คือกันกับตัวนี้แหละครับพี่น้อง คือนกทานี่แหละนะครับ คือนกทานะครับ สานแบบเดียวกัน เฮามาประกอบนะครับ นี่ประกอบแนวนี้ครับ นกขุ่มก็ 9 ตานะครับ ความลึกก็ประมาณ 7 ตา 8 ตาก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ สิเฮ็ดเอานะครับ เดี๋ยวแต่มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เมียไผเมียมันนะครับ พ่อใหญ่จ้วดเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผู้มักในเกมกีฬานะครับ ในการต่อนกครับ มันก็แค่ของเล่นพี่น้อง มักไผมักมันนะครับ พี่น้อง เกิดมานะครับ แล้วแต่พี่น้องมัก บางคนมักบั้งไฟนะครับ ก็เล่นบั้งไฟครับ บางคนมักเล่นการพนันก็เล่นครับพี่น้อง มักโบกมักไพ่นะครับ มักไก่ มัก คนเฮามันเกิดมาบ่คือกันพี่น้อง พ่อใหญ่จ้วดเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดซิงนกทาหรือว่าซิงนกขุ่มนะครับ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากเฮาประกอบแล้วพี่น้อง มันสิเป็นหน้าตาแนวนี้พี่น้องมาเบิ่งบาด <coughs> นี่ครับ หน้าตานะครับ หลังจากเฮาประกอบแล้วนะครับ อันนี้ซิงนกขุมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จันเจานะครับ นี่นะครับ ซิงนกขุมนะครับ หลังจากเฮาประกอบแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ซิงนกทาพี่น้องนะครับ รายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งรายละเอียดนะครับ ซิงนกทาครับ พี่น้องฝีมือดีๆ นะครับ เฮ็ดเอา เฮ็ดงามๆ พี่น้อง พ่อใหญ่จ้วดนะครับ ฝีมือก็ส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าหมานนะครับ พ่อใหญ่จ้วดนี่บอกเลยว่าทำบาปขึ้นพี่น้อง ประเภทการหาอยากหากินกับนกกับหนูนี่สุดยอดพี่น้อง แนวมักครับ นี่แหละครับ ซิงตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า การหมานพี่น้อง ซิงนกทานี่นะครับ นี่แหละครับ ซิงนกทานะครับ ซิงนกขุมนะครับ นกทานี่ย้ำเด้อครับเด้อนะครับ แต่ละช่องนะครับ เหล็กนี่เฮาต้องตัดนะครับ ตัดนะครับ จากพื้นนะครับ ตัดเมตร 50 นะครับ แล้วก็มางอนะครับ แล้วมาแบ่งครึ่งนะครับ ช่องนี้ 50 ช่องนี้ 50 นะครับ ช่องนี้ 50 นะครับ ช่องนี้พี่น้องตัดเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อ ฝังดินนะครับ ตัดเชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับ พี่น้องก็จ่งไว้นำนะครับ จ่งขาไว้นำนะครับ เสียบปักดินนะครับ ครับ หม่องปักดินนี่ พี่น้องสิจ่งไว้นิ้วหนึ่งหรือสินิ้วครึ่งหรือสิ มันเป็นบางพื้นที่ก็ดินแก่นพี่น้อง บางพื้นที่ก็ดินหล่มนะครับ ดินหลวมนะครับ เฮาก็เฮ็ดสั้นเฮ็ดยาวเอานะครับ แล้วแต่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ซิงนกทา ซิงนกขุมนะครับ พ่อใหญ่จ้วดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อคนจะเฮ็ดนะครับ ซิงม้วนนี้พี่น้อง ผมบอกเลยว่ารับประกันเลยว่า ความหมานนี่ 100% ครับ บ่คือซิงคันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มีการพลาดนะครับ พลาดยากนะครับ นี่ครับ ซิงนกทาพ่อใหญ่จ้วดนี่ครับ พ่อใหญ่จ้วดนี่หมานเป็นหมานนกทาครับ แต่ว่าบ่กล้าลงคลิปนะครับ บ่กล้าลงยูทูบนะครับ เพราะว่านกทานี่เป็นสัตว์สงวนพี่น้อง เฮาลงยูทูบบ่ได้นะครับ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางส่ำนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ การมัดเชือกนะครับ ซิงนกทานะครับ ซิงนกขุมนะครับ ซิงนกขุมพี่น้อง ซิงนกขุมนี่ย้ำนะครับเด้อ ย้ำนะครับ ย้ำพี่น้องตัดเหล็กกะ ผู้มัก 30 เซน ผู้มัก 40 เซนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แบ่งตัด 30 พี่น้องก็ตัดเหล็ก 90 มาแบ่งสามท่อนนะครับ สามช่วงนะครับ ช่วงละ 30 เซนก็ได้ครับ 40 เซนก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าซิงนกทานี่ ตัดเหล็ก 150 นะครับ เมตร 50 เซนเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเหล็กนะครับ มาแบ่งเคิ่งนะครับ แบ่งนะครับ มาเบ็ดนะครับ แล้วก็มาเชื่อมใส่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงล่างนี่ครับ เชื่อมใส่นะครับ เชื่อมใส่นะครับ ช่วงที่ปักดินนะครับ ประมาณนิ้วกว่าเด้อพี่น้องเด้อ นิ้วกว่าครับ พี่น้องจ่งไว้นะครับ ประมาณนิ้วกว่านะครับ ยาวกะผิด สั้นกะผิดพี่น้องนะครับ บางพื้นที่ดินแก่นนะครับ ดินแน่นนะครับ ปักบ่ลงนะครับ พี่น้องก็เฮ็ดอันสั้นอันยาวนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในการเฮ็ดครับ คลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ ก็มาสาธิตนะครับ วิธีนะครับ คนมีใจรักในการต่อนกครับพี่น้องนะครับ ว่าเขาเฮ็ดแนวใดนะครับ ซิงจันเจานะครับ หมานบ่นะครับ สำหรับพ่อใหญ่จ้วดนะครับ บอกเลยว่าจันเจานี่คุณภาพนะครับ 99% พี่น้อง พลาดยากครับผม จันเจานี่ครับ นี่นะครับ นกทานะครับ มาตำครับพี่น้อง เบิ่งนกทามาตันครับ กลไกครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ จันเจานะครับ หรือบางพื้นที่ว่าจอหนังนะครับ คลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ มาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สั้นๆ นะครับ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับ ผู้มีใจรักนะครับ ในการต่อนกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถามว่าเล่นนกได้หยังบ่นะครับ บ่ได้ครับพี่น้อง เล่นเพื่อความสนุกซื่อๆ ดอกนะครับ เล่นเพื่อความสนุกนะครับ พี่น้อง มักไผมักมันนะครับ คลิปนี้นะครับ จวดๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จวดๆ ครับผม